สงเคราะห์นะครับประธานคณะกรรมาธิการ สื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลและเศรษฐกิจเพื่อสังคม เราทราบดีครับเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับว่าเหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้น เราก็ได้ประสานทางกสทช.นะครับที่จะช่วยเหลือนะครับ ซึ่งกรรมาธิการเราก็มีอยู่ที่จังหวัดเชียงรายด้วยท่านหนึ่ง แล้วเราก็ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการประสานงานเรียบร้อยนะครับอยากให้ท่านอนุสรณ์นะครับได้พูดต่อเพราะว่าเราทำงานกันอย่าง
เรียนท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดครับกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ จะได้นำเรียนและก็สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ เรื่องของสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับเมื่อสักครู่ครับท่านประธานกรรมาธิการนะครับท่านสยาม หัตถสงเคราะห์ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับความจริงก่อนที่เราจะมีประชุมกรรมาธิการในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการหารือแล้วก็เตรียมวาระที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กันทั้งในมิติของการเตรียมการในส่วนกลางทั้งในมิติของพื้นที่ ท่านที่เคารพครับในส่วนของกรรมาธิการ DE ของเรานั้น ส่วนใดที่เราจะสามารถขยับขับเคลื่อนได้นะครับเราก็พยายามที่จะดำเนินการ ในการสนับสนุนการดำเนินกิจการนะครับของบรรดาค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆบรรดาองค์กรหน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยก็คือจังหวัดเชียงรายในส่วนกรรมาธิการของเรานะครับก็ประสานไปยังค่ายโทรศัพท์มือถือประสานไปยังหน่วยงานรัฐอื่นๆนะครับแต่ก็คงจะเน้นย้ำไปในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการใช้สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตความจริงในชุดกรรมาธิการของเราก็มีอนุกรรมาธิการที่ทำเรื่องของการเตือนภัยทำเรื่องของการแจ้งเตือนแผนปฏิบัติการเมื่อมีเหตุเนี่ยเราจะมีแผนในการรับมืออย่างไร มีขั้นมีตอนและก็ไปดูงานกันหลายที่ด้วยกันแต่ว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อเกิดแล้ว เป็นความจริงก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลระหว่างรอการแถลงข่าวแต่กรรมาธิการดีของเรานั้นก็ไม่ได้รอนะครับอะไรที่เราสามารถดำเนินการได้เราก็ดำเนินการแล้วก็เป็นความโชคดีนะครับที่ในกรรมาธิการของเราก็มีท่านสสเชียงราย ท่านโฮมนะสสโฮมซึ่งก็ประสานในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองเชียงรายและก็พื้นที่โดยรอบนะครับทิศทางการไหลของน้ำนะครับแน่นอนนะครับเมื่อน้ำไหลมาเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งพื้นที่เผชิญเหตุนะได้รับผลกระทบและบางพื้นที่นั้นน้ำก็ไหลผ่านไปแล้วเราจะฟื้นฟูเยียวยาอย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของกรรมาธิการของเรานะครับเราก็ได้มีการประสานงานนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ การเข้าไปสนับสนุนพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของการเร่งดูแลเครือข่ายการสื่อสารให้พร้อมใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง อย่างที่เราได้ติดตามข่าวนะเราก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนบางทีน้ำมันมาซึ่งเรียกว่าไม่ได้ทันตั้งตัวนะโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้พกมาเครื่องไม้เครื่องมือในการติดต่อสื่อสารก็ไม่สามารถสื่อสารได้ดังนั้นเราจะไปเร่งดูแลการ สื่อสารให้พร้อมใช้งานตลอด20รถโมบายเคลื่อนที่ในการกระจายสัญญาณเพื่อให้ประชาชนไม่ขาดการติดต่อ 3 ครับการให้ความช่วยเหลือด้านค่าบริการเช่นกรณีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยเป็นผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเติมเงินก็ให้ขยายการใช้งานเพิ่ม7วันและระงับการตัดสัญญาณกรณีประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยเป็นลูกค้าประเภทรายเดือนให้ขยายระยะเวลาในการชำระค่าบริการเพิ่มขึ้นและระงับการตัดสัญญาณมีการจัดหาสิ่งของที่จำเป็นเช่นถุงยางชีพน้ำดื่มบรรจุขวดแจกจ่ายประชาชนนะซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับบรรดาทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะฮะในแวดวงของการสื่อสารโทรคมนาคมก็เข้าไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มสรรพกำลังนะครับผมจะให้เจ้าของพื้นที่นะครับได้นำเรียนและก็สื่อสารสภาพของปัญหาจริงและการช่วยเหลือเยียวยาในระยะต้นและก็ระยะต่อไป
ติยาพิรัตน์ค่ะในฐานะของเลขาธิการกรรมาธิการนะคะก็ ขออนุญาตอัปเดตในเรื่องขออนุญาตมา เล่าถึงเรื่องปัญหาในพื้นที่แล้วกันค่ะว่าตอนนี้คือน้ำก็มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะในอำเภอแม่สายเองตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วในอำเภอเมืองก็ฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะน้ำจากแม่น้ำกกค่ะก็เพิ่มสูงขึ้นตอนนี้ในตัวอำเภอเมืองเองก็กินพื้นที่ไปค่อนข้างเยอะค่ะในรอบๆในเขตของลำน้ำกกนะคะ ตอนนี้สนามบินน่าจะโดนตัดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ไม่สามารถให้บริการได้แต่รันเวย์น้ำยังไม่ถึงนะคะแต่เพื่อความปลอดภัยค่ะในส่วนของศูนย์พักพิงนะคะที่เป็นของสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดซึ่งอยู่ด้านหน้าสนามบินก็ตอนนี้น้ำท่วมแล้วแต่ว่าเราอพยพนะคะผู้ประสบอุทกภัยขึ้นไปบนชั้น2ของอาคารในส่วนในเรื่องของการสื่อสารค่ะก็ตอนนี้ทางโอเปอเรเตอร์นะคะแต่ละเจ้านะคะรวมถึงกสทช.เขาเตรียมรถนะคะที่เคลื่อนที่เร็วค่ะเพราะตอนนี้กฟผ.เริ่มตัดไฟในบางพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงแล้วเสาสัญญาณเนี่ยต้องใช้ไฟดังนั้นตอนนี้เขาใช้เป็นแบบสำรองแล้วก็ทางเครือข่ายแต่ละเครือข่ายค่ะตอนนี้เขามีเรือเร็วที่จะเข้าถึงเข้าชาร์จเสาสัญญาณได้อย่างรวดเร็วนะคะถ้าสมมติว่าแบตสำรองมันหมดค่ะดังนั้นให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจได้เลยค่ะว่าเสาสัญญาณหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะมีใช้ตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นตอนนี้ในพื้นที่เองก็มีทั้ง ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะตอนนี้เต็มหน้างานนะคะไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้เราเร่งอพยพคนนะคะที่ติดค้างอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อเข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงแล้วก็ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของการเยียวยาในระดับต่อไปค่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายได้มั่นใจนะคะว่าวันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็เราได้ทำงานอย่างต่อเนื่องแน่นอนขอบคุณ
ได้เรียนให้ทราบนะครับเราเป็นห่วงแล้วเราก็ประสานงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเราเรียกว่าทั้งคืนนะครับวันนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าทางโอเปอเรเตอร์ทุกหน่วยงานเนี่ยตอนนี้ได้ไปถึงพื้นที่แล้วแล้วก็ดำเนินการแก้ไขให้ สัญญาณได้ใช้งานได้นะครับตอนนี้ก็ เราก็รอดูต่อไปว่าจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ที่เราจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับที่